เอ้ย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 เฮ้ยสวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กันกับเกม Minecraft นั่นเองนะครับ และใน อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สิบกันแล้วนะครับ และเราก็จะมาทำการสร้างบ้านหลังใหม่นั่นเองนะ และเราก็จะทำการตัดไม้นะครับ ตัดไม้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้ไม้มาทั้งหมดหนึ่งกองกว่านะ ตัดไม้เบิร์ดไปด้วยนะครับ แล้วก็ไม้โอ๊กนะ ผมจะสร้างไว้บริเวณตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวขอถางพื้นที่แป๊บหนึ่ง ตาย เออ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 ไอแมงมุม ผมว่าเราไปนอนดีกว่านะ ดูสิ โอ้โห ไป ตีมัน นี่ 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 เออ เฮ้ย อะไรล่ะเองอะ หวัดดี กลับมาขุดดินของเรากันต่อ วางตรงนี้ แล้วนี่ก็คือเสาบ้านของเรานะครับ และผมก็จะวางหินรอบๆเลยนะครับ ปึ๊บ โอเค และเราก็ถางพื้นออกนะครับ แล้วก็ปูพื้น ผมจะไม่สร้างใหญ่มากนะครับ เอาแค่พออยู่ได้ก็พอนะ ปูพื้นเสร็จแล้วนะครับ เอ้ย ตกใจหมดเลยนึกว่า creeper ไอเด็กน้อย นี่เนี่ย เอ้ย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 เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 มันคือตัวอะไรวะเนี่ย ตั้งแต่เล่น Minecraft มาเพิ่งเห็นครั้งแรกเนี่ย ไปไหน ไปไหน โอ้ย มันตีแรงนะบัก เออ ตาย เหลือ skeleton นี่แน่ มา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  มา และเราก็ทำการเผาทรายนะครับ และเราก็วางกระจก และเราก็วางหลังคานะครับ เอาเห็ดไว้ไหนดีวะ ฮะ เอาไว้หน้าบ้านแล้วกัน อะไรอีกแล้วเนี่ย ผมว่ามันมีการบั๊กอะไรเกิดขึ้น
What the fuck was that?
ประตูก็เป็นอาวุธได้งั้นเหรอ วางเตียงนอน เก็บของ โอเค โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ